ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับโค้ชเอกเนาะวันนี้นะครับก็ตามคำสัญญานะครับเมื่อวาน มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะครับอากาศมันร้อนเนาะ <laughs> อยู่ใกล้พัดลมแล้วทำให้เสียงดังไปหน่อยนะครับก็อาจจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับเมื่อวานวันนี้ผมก็มาทบทวนให้นะครับ เกี่ยวกับหัวข้อการทำเทียนนะครับสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคด้วยคาถามหาจักรพรรดินะครับซึ่งคาถามหาจักรพรรดินี้นะครับก็ จริงๆแล้วเป็นของสายหลวงปู่ดูนะครับพรหมปัญโยนะครับก็ รู้สึกว่ามีคนเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับสวดกันเยอะเลยนะครับถ้าพูดชื่อคาถานี้ขึ้นมานะครับแทบจะทุกคนนะครับที่ต้องรู้จักเนาะน้อยคนที่จะไม่รู้จักนะครับทีเนี้ยแต่ว่ามันก็เป็นการประยุกต์ใช้นะครับระหว่างคาถา มหาจักรพรรดินะครับและการทำเทียนนะครับอันนี้เป็นศาสตร์ของสองศาสตร์ที่นำมารวมกันนะครับถามว่าสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคตรงนี้นะครับทำตรงไหนนะครับกรณีที่เรารู้สึกว่าร่างกายจิตใจเราครับไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับร่างกายก็เจ็บออดแอดป่วย นะครับแบบหาสาเหตุไม่เจอนะครับพวกนี้เราอาจจะได้รับเรื่องของพลังงานนะครับในสิ่งที่ไม่ดีนะครับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้างออกไปนะครับ พลังงานที่ไม่ดีเราก็ล้างด้วยพลังงานที่ดีนะครับก็คือเรื่องของคาถามหาจักรพรรดินะครับประสานเกี่ยวกับเรื่องของการทำเทียนเข้ามาด้วยนะครับสองส่วนนะครับจริงๆแล้ว สายวิชาของหลวงปู่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าพระผงมหาจักรพรรดินะครับถือว่าเป็นลูกแก้วมหาจักรพรรดินะครับที่ใช้กรรมแล้วก็สวดนะครับเป็นการเชื่อมจิตเข้ากับวัตถุมงคลนะครับแต่ในส่วนนี้เราจะใช้เทียนแทนเรื่องของพระหรือว่าลูกแก้วนะครับลูกแก้วมหาจักรพรรดินะครับซึ่งเมื่อวานก็ไลฟ์ไปนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของว่ามันยังไม่ถึงเวลานะครับที่ทุกท่านจะได้รับรู้นะครับก็มันเป็น มีสัญญาณมีการขัดข้องเรื่องของเสียง สักเล็กน้อยนะครับ จนแบบฟังไม่รู้เรื่องนะครับหลายท่านก็ request นะครับขอร้องว่าอยากฟังใหม่นะครับเอาแบบภาพแบบชัดๆนะครับ จะได้นำไปใช้นะครับตรงนี้ก็เพื่อ เป็นการสงเคราะห์ตัวเองนะครับและกับแม้กระทั่งผู้อื่นท่านก็สามารถนำไปช่วยได้นะครับซึ่งวัสดุอุปกรณ์อะไรก็ไม่มีอะไรมากนะครับมามีนี่ครับเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเนาะ จะมีเทียนนะครับเทียนเล่มหนึ่งนะครับ หนัก1 บาทนะครับตรงนี้หาซื้อได้ที่ร้านสังฆภัณฑ์ทั่วไปนะครับเป็นสีอะไรก็ได้นะครับเป็นเหลือง หรือขาวก็ได้นะครับที่ท่านเห็นโดยทั่วๆไปนะครับหนัก1 บาทครับประมาณนี้ครับนะ เป็นเทียนนะแต่ของโค้ชใช้สีเขียวเนาะสีเขียวนี่มันบ่งบอกถึงเรื่องของความมั่งคั่งนะครับความร่ำรวยด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยเลือกใช้สีเขียวนะครับก็ตามสะดวกเนาะจริงๆไม่ได้จำกัดสีหรอกสีอะไรก็ได้นะครับแล้วสิ่งที่2ที่ต้องมีก็คือตัวปากกานะครับหรือจะเป็นเหล็กจานก็ได้นะครับใช้มีเหล็กจานก็ใช้เหล็กจานก็ได้ลักษณะก็คือให้มีหัวแหลมเป็นตัว โลหะอย่างนี้นะครับเพื่ออะไรเอาไว้เขียนบนเทียนนะครับเอาไว้เขียนบนเทียนนะครับแล้วส่วนที่3ก็คือคาถามหาจักรพรรดิเนาะก็สามารถ หาโหลดนะครับได้ทั่วไปเนาะครับค่อนข้างจะเป็นที่นิยมนะครับมีคนรู้จักกันโดยทั่วไปนะครับคาถามหาจักรพรรดิ นะก็จะใช้ในวิชานี้ก็จะใช้ในการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ ตามที่ได้นำเรียนไปแล้วเนาะว่ารู้สึก ร่างกายไม่ดีจิตใจไม่ดีนะครับ หรือว่าบางคนบอก2อย่างนี้ดีอยู่ แต่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภเลยทำอย่างไรดีนะครับอยากจะมีโชคมีลาภเนาะนะครับ ในส่วนนี้ก็ลองเอาวิชานี้ไปใช้ดูนะครับ จุดอย่างน้อยนะครับสัก3วันต่อเนื่องกันนะครับ ในสถานที่จุดก็ เน้นเรื่องของอัคคีภัยนะครับ เอาที่ มันปลอดภัยสักนิดนึงนะครับ จุดในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้นะครับ แต่ระวังเรื่องว่าเทียนอย่าให้มันล้มนะครับ อย่าให้มันเกิด ล้มแล้วไปติดไฟกับวัสดุอื่นๆนะครับเดี๋ยวมันเกิดอัคคีภัยขึ้นมานะครับนั่นก็ จะลำบากเนาะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนคาถามหาจักรพรรดิก็หาโหลดได้ทั่วไปนะครับ ถ้าสวดไม่เป็นก็สวดตามตัวหนังสือไปก่อนนะครับ ค่อยสวดไปตั้งสติในการสวดนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวก็จะคล่องปากเองนะครับ ทีนี้วิธีการทำนะครับ คือ1นะครับ1คนต่อเทียน1เล่มนะครับถ้าท่านจะทำให้ พ่อแม่พี่น้องหรือคนรู้จักหรือเป็นการสงเคราะห์คนอื่นนะครับ ท่านก็เตรียมเทียนเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนคนที่ท่านต้องการทำให้นะครับ1คนต่อ1เล่มนะครับ จุด3วันนะครับ อย่างน้อย3วันต่อเนื่องนะครับวิธีการทำนะครับ ดูตรงนี้ก็จะมีเป็นเรียกว่าเป็นไส้เทียนนะครับ เป็นส่วนบนแล้วนี่เป็นฐานนะครับ เวลาท่านเขียนเนี่ย เขียนตามแนวนอนอย่างนี้นะครับ เขียนอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นชื่อนะครับ ส่วนบนเนี่ยเขียนชื่อ อะไรลงมา นามสกุลนะครับ วันเกิดนะครับ ทั้ง7วันนะครับ แล้วก็วันที่เดือนปีนะครับ เกิดปีอะไรนะครับ เนี่ยเขียนชื่อ1เล่มนะครับ ต่อ1ชื่อต่อ1คนนะครับ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงไปนะครับ แล้วก็สวดอัดพลังเข้าไปนะครับ ด้วยคาถามหาจักรพรรดินะครับ ก่อนสวดก็ตั้งนะโม3จบนะครับ จากนั้นท่านก็เดี๋ยวสวดเลยนะครับตั้งนะโม3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตั้งนะโม3จบเสร็จนะครับ ก็สวดคาถามหาจักรพรรดินะครับนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธวิชาธรรมวิชาสังฆวิชาคีทนังวรังกันทางศิวรีจมหาเถลังอหังวันทามิทูลตัวหังวันทามิทาจโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ จบเรื่องของคาถามหาจักรพรรดิเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นการอธิษฐานจิตนะครับ เรื่องของการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคอยากได้อะไรนะครับ ตั้งจิตตรงเนี้ยตั้งจิตแล้วส่งพลังจิตเข้ามาในเทียนนะครับ ตั้งจิตเลยว่าอยากได้อะไรนะครับเราก็อธิษฐานเลยนะครับอย่างเช่นว่าความเจ็บป่วยทางร่างกายนะครับ หรือว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ ไม่สบายจิตไม่สบายใจนะครับ ก็ขอสิ่งเหล่านี้หายไปนะครับด้วยบารมีของคาถามหาจักรพรรดินะครับใครไม่มีโชคไม่ลาภขอโชคขอลาภนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับโชค ใหญ่ลาภใหญ่จงเข้ามานะครับอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับต่อด้วยบทสัพเพนะครับสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปรปตาปาเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะละครั้งพันธมิสัพพโสนะครับจากนั้นนะครับพุทธังอธิษฐามิธัมมังอธินิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามินะครับแล้วก็ตอนนี้จับเทียนไว้ให้นิ่งนะครับ ส่งพลังจิตของตัวเอง เข้าไปอีกนะครับตอนนี้ขอเอาแบบ จิตที่นิ่งนะครับนิ่งสงบหลับตาลงนะครับหลับตาลงแล้วเราก็ส่งพลังจิตส่งกระแสจิตนะครับจากบริเวณหน้าผากของเราตรงนี้นะครับยิงเข้ามาหาเทียนนะครับที่อยู่ในมือของเรานะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับจากนั้นท่านก็นำเทียนนี้ไปจุดนะครับอันนี้1เล่ม ต่อ1วันนะครับวันพรุ่งนี้ท่านก็ทำแบบนี้อีกนะครับวันที่2วันที่3ก็ทำแบบนี้นะครับแล้วสังเกตดูนะครับพอจุดครบ3วันนะครับสิ่งที่ท่านได้อธิษฐานไว้เนาะลองเช็คตัวเองลองตรวจสอบตัวเองดูนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับตอนนี้เป็นบารมีของหลวงปู่เป็นบารมีของคาถามหาจักรพรรดินะครับทุกท่านก็สามารถสงเคราะห์ตัวเองได้นะครับทำด้วยตนเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับ ทำด้วยตนเองเนี่ยพึ่งตัวเองนะครับนอกจากเป็นที่พึ่งของตัวเองแล้วเรายังสามารถเป็นที่พึ่งให้คนอื่นนะครับ ทำให้คนอื่นได้นะครับกรณีที่เขาดวงไม่ดีนะครับดวงตกอะไรพวกนี้นะครับท่านก็จุดให้เขาได้เป็นการสงเคราะห์กันและกันนะครับ วันนี้ก็ มาไลฟ์ชดเชยแล้วนะครับเรื่องของคาถามหาจักรพรรดินะครับก็วันนี้ก็คงสั้นๆเท่านี้นะครับเพราะเมื่อวานก็ไลฟ์ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ ให้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเห็นว่ามันเป็นสาระที่มีประโยชน์นะครับท่านก็ควรจะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้นะครับกับคนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าได้ยินแล้วก็ เก็บไว้ในตนเองเนาะนะครับมันเป็นประโยชน์นะครับอันนี้บอกเลยนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองต่อบุคคลอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์ไปนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับมันก็เหมือนกับ การทำบุญทำทานนะครับแต่นี้เป็นการทำทานนะครับสวัสดีนะครับน้องคิมลี่นะครับเข้ามานะครับคุณรอยยิ้มนะครับเข้ามา ติดตามนะครับในไลฟ์สดนะครับก็โค้ชเอกก็จะไลฟ์นะครับ6 โมงตรงทุกวันนะครับก็ติดตามได้นะครับก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆเนาะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสิ่งสำคัญตรงนี้ก็คือเน้นเลยนะครับเรื่องของการแชร์นะมันเป็นธรรมทานนะครับหลายท่านบอกว่าจะแชร์ไปทำไมนะครับผมถามว่ามันมีธรรมะดีๆมันมีสิ่งที่ดีอ่ะถ้าท่านแบ่งปันนะครับง่ายๆเลยโดยการกดแชร์นะครับให้คนอื่นได้รับรู้นะครับนี่เป็นการทำบุญผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับง่ายที่สุดแต่ได้บุญมหาศาลเนาะบางคนเนี่ยต้องเสียเงินเสียทองนะครับในการไปจัดพิมพ์นะครับในเรื่องของหนังสือสวดมนต์เนาะหนังสือสวดมนต์หรือว่าเป็นบทความดีๆเพื่อที่จะไปแจกจ่ายให้คนอื่นนะครับที่เรียกว่าเป็นธรรมทานเนี่ยนี่เป็นทานในสายสูงสุดของทานเลยนะครับ แต่ท่านเนี่ยอยู่ในปลายนิ้วนะครับง่ายๆเลยแค่กดแชร์ไปให้คนได้รับรู้คนได้เห็นนะครับเขาได้รับรู้ในสิ่งดีๆนะครับที่มันเป็น วิชาที่สามารถนำไปช่วยตัวเองได้นะครับท่านว่าท่านทำมหาทานไหมทานอันยิ่งใหญ่นะครับนี่ก็ฝากคิดดูนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกับผมใหม่อีกครั้งหนึ่งครับในวันพรุ่งนี้นะครับหลังเคารพธงชาตินะครับ 18 นาฬิกานะครับก็จะมาแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆนะครับ ทุกศาสตร์ทุกวิชานะครับหรือว่าถ้าท่านสนใจในเรื่องใดเป็นพิเศษนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับโค้ชเอกจะ นำมาถ่ายทอดให้ท่านรับฟังนะครับหรือว่าอยาก สอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อเข้ามาใน inbox ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มาติดตามไลฟ์ของโค้ชนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ 18 นาฬิกาสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ